โคดเฟส
กดเฟซ
ไม่ว่าทำยังไงก็ยังได้เธอคือ
เหมือนมีระเบิดด้วย
ระเบิดเวลาเหรอเพื่อน
ระเบิดโมก
ระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา
แล้วเซอร์หาห้องเร็วมาก
อุ้ยเฉียวกูไปนิดนึง
เฮ้ยโอ้ยโดนกูเต็มเต็ม มาดิมานี่มา มาเล่นกังมามาเล่นกังมาเล่นกันไหม ลาลาบายมาเล่นกันไหม
ไอเพชรแน่นอนนี่วิ่งไปปั่นไปนี่
เอาพี่เซียนแล้วข้างนอก
เออ โดนตีซะ
เดี๋ยวเราจะไปปั่นเครื่องเดิม
กลับมาปั่นแล้ว
โดนตีซะ สมหน้าสมหน้า
ดูเฟซดู
เพชรกำลังเจ็บเพชรกำลังเจ็บ
ให้มันเจ็บบ้าง
เดี๋ยวเราไปฮิว
ให้มันเจ็บบ้างในคนพันนั้น
มามา ต้องอีกทีว่ะ
เฮ้ยนี่มันเกตโฟร์โกดเฟส
เอออีกทีวะ ฮันน่า
มึงไม่เห็นจริงๆเหรอเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยเฮียกูโดน
สเตลมึงขนาดนั้นละ
เชี่ย
เออโดนดูดขึ้นไปแล้ว
เออ ไม่
เฮ้ยโดนอีก ร้อยเมตร
ไม่เพื่อน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ
อยู่ดีๆก็คิดถึง
เฮ้ยเพลงกูเพื่อนเพลงกู
วันที่เธอนั้นไปไม่ลาวันที่ฉันนั้นมีน้ำตา
อยากได้ยินแบบ เวอร์ชันรีมิกซ์สามช่าว่ะ
ฟังเพลงนี้ก็เหงา
เออว่ะ
ฟังเพลงนั้นก็เหงาฟังเพลงรักก็ hurt ฟังเพลงเศร้าก็ missing ฟังเพลงนี้ก็เหงา
เห็นไหม เฮ้อเราลองเฮ้อเมื่อกี้นี้
ฟังเพลงรักก็
เฮ้อ
hurt ดิฟังเพลงเศร้าก็ missing
ขอบคุณครับ
โอ้โห ตาเอ๋ <laughs> ตาเอ๋
ในวันที่เราล้มลง
ใครมันตะเอ๋แล้ววะ
มีมีมีใครบางคนรออุ้มเราอยู่นะ ไป
อุ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห วันฮิตเลยเหรอ ตีเดียวกูล้มเลยว่ะเพื่อน
โอ้ย
เอ้ยไอ้นัทนี่เอง นัทเอง
ตกใจ
ก็เป็นนัทเองที่พลาดไป
วิ่ง เห็น เห็นคอนเฟสกำลังวิ่งมาหาที่บ้านออกหน้าไปปุ๊บเจอขวาน เออ
เฮ้ย
มาดิมาดิเอาเสียงดีกว่า
เอา โอ้โหมากันเพียบเลยลูกพี่
กูอีกแล้วเหรอมันจะเอาเรามาเอาเรามาเอาเรา โอ้ยไม้
ไม้บอก
ได้ผลปะวะ
เหลือตั้งหกเครื่องเลย
เราตาย เราตาย
เฮ้ย ไวเกิน
เฮ้ยไวกิ้ง
นัดไปแล้วจริงปะเนี่ย
ไปแล้วจริงนะ
จริง
ฉั
ออกทางลัด
น เอ้ย ไม่บอกเรามีทางลัดด้วยโถ
เอ้าสนใจปะล่ะ
ไม่ค่อยสนเท่าไหร่วะเพื่อน
อืม ลองคิดดูดี
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
กี่เครื่องแล้วนั่นเพื่อน
เหลืออีกสี่เครื่องเพื่อนกูจุ่มอยู่คนเดียว
ตายกี่คนอ่ะตายคนเดียวเหรอ
ยังคนเดียวอยู่เพื่อนกูเปิด
ๆใช่
Mystery Box อยู่
โอ้ ปวดหลังเลย ลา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 
อืม
ตอนนี้กระดกคน
เฮ้ย
อืม
ตลกชวนนะ วิ่งรอบเสาแล้วก็สตันไปหนึ่งทีหน้าแตกไปหนึ่งรอบ
เฮ้ย
เขาวิ่งกันนะครับเรียบร้อย
อุ้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยกระโหนกไปแล้ว
เจอ กนกเรียบร้อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่นจังอ่ะ
เจอบูรณพลขว้างขวานเข้าให้
เออแม่นจังอ่ะ
จะมีใครมาช่วยกนกไหมครับตอนนี้เราตัดภาพไปดู
อ่ามิสตอรี่บอก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
คือยาวเลย
ดูเหมือนว่ากนกจะลงมาจากเสาเรียบร้อยฮะ
ลงมาจากอาทิตย์ครับ
ลูกมง
เออลงจากอาทิตย์เล่นมุกด้วย
อ่าอาทิตย์ก็ได้โนโนมันมาเห็นไหม
เล่นมุกซะด้วย
โอ้ยมันโดนโดนสตันครับมันโดนสตัน เออโดนดึงฮะ
จบแล้ว
ส่งไปหา Entity ครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ดูดูเพื่อนยังย่อเลยเห็นไหม ปั่นตรงนี้เลย บีเซ็ตแอดไม้ เฮ้ย
แล้วโกดเฟสอยู่ไหนวะ
มันกลายเป็นน้ำอ่ะบอก ไม่รู้อ่ะ
มันกลับมาแล้วนะเพื่อน
กดเฟซเหรอนั่นไงอยู่อยู่เนี่ยอยู่ในบ้านนั่นแหละเอาไม่ใช่เหรอมานะครับตอนนี้
ออกเกมแล้ว มาเลย
โอ้ย
เจอหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะกำลังหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์กำลังโดนไล่
ปั่นเพื่อนปั่น
เอาละ
เหลือสามเครื่องครับ
โอ้โกสเฟสก็
โอ้โหจุดตรงนี้ ดูดีมาก
โกสเฟสก็มี
อ่าเรียบร้อยครับโดนเข้าคู่
โอ้โห ข้าวเครือ
แซนด์วิชเหรอ
โดนข้าวเครือ
ใช่
เอาคั่วดังทะคั่วเลย
เราตัดภาพไปดูกนกชวนชว
ชวนอะไรนะชวนี่
ชวนชว
ใช่ ชวนชิม
ชวนชิวเออสระอิให้เฉยๆ
เออชวน
นี่นะ
เออชวนชิวชวนชิวโดนไปหนึ่งที
วู้ฮู้
นี่ครับโอ้โหปลาควัน
อะกดผิดเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยจริงว่ะหนึ่งสอง สี่คน
ยังไงยังไง
ยังก่อน
โอ้โหหลบได้
ยังไงยังก่อน อุ้ย
เนี่ยเรียบร้อยครับว่าแล้วต้องโดนประกบ <laughs> เหมือนมองไม่เห็นแต่พอดีคนพากย์เห็นแต่ไม่บอกครับผม เห็นแวบๆดำๆเนี่ย ตัดภาพกลับไปคือกนกน่าจะ เรียบร้อยแล้วกนก
ส
ตามนาสนะมาติดๆโอเค
สะดุ้งเลยว่า
<laughs> ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่มีใครมาช่วยครับ
ถามไปด้วยแล้วกัน เต็มนานเลย ช่วย
มีครับมีเจพาร์คมาช่วยยังไง
ลาก่อนเจ๊
เอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งรายฮะ
ได้แค่ยืนมอง
ใช่เพราะงั้นก็ออกเลยครับ ไปหาเกมใหม่ดีกว่า
ได้ครับ ล่าสุดเป็นนักพากย์ซะแล้ว
ภาคไหนครับ
อืมภาคใต้
ภาคใต้
เนี่ย
<laughs> ทำไมวะแบงค์เราไปเห็นเราเห็นนะแบบว่า ของของแม็กมั้งมันมีภาคไทยอีสานนะแต่มันไม่มีภาคไทยใต้วะ
อยากอยากฟังภาคใต้ใช่ไหม
อาจจะฮาก็ได้นะ แบบว่า
อยากให้แบงค์พากย์ให้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพากให้เพื่อน
ดูหนังแบบว่า เป็นภาคเป็นภาษาใต้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูพากให้เดี๋ยวกูพากให้
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ อยากได้ไฟฉายอ่ะมันพกไฟฉายไม่ได้นะ
ไปหาเอาข้างใน
ไปฉายเป็นแรร์เทม
เป็นเซอร์นี่หาคนให้หาห้องโคตรไว
ลงไปเป็น killer ดูแล้ว รอแบบสิบนาที
เฮ้
ก็
ย
พี่มินเล่นไหม
มาพี่ แปดคน
เล่นอะไรอ่ะ
โดนได้สบายอ่ะ
เดดบายไงสองวีแปด
ก็ได้เกมที่เรารักอะนะ
ใช่พี่
ฝนตกแน่พี่พี่บินอยากเล่นอะ
โอเค
<laughs>
พี่เล่นใช่ไหมเดี๋ยวผมไม่ได้ออกไปรอไม่เป็นไร
มาเร็ว ใครพูดอะไรเมื่อกี้
ของมาทำอะไรอ่ะเรานัดทำอะไรอ่ะ
เอ้าไม่ออกมารอไงพี่ผมแล้วยังไม่ต้องกดเริ่มเกมไง
เออ
อ๋อมันหาห้องนาน
มีน้ำใจไง
ใช่หรอ
ไม่นานเลยพี่ตอนเนี้ยถ้าเกิดเล่นเซอร์นะ
จริงเหรอ
อืมถ้าเกิดพี่ไปเล่น killer ก็ เซอร์สองเกมอ่ะ
ได้ได้ตอนแรกพี่จะขับรถไป เอ เอฟ เค แต่ยังไม่ไปก็ได้ อยู่นี่
ขับรถไป
ขับรถไปไหนนะ
เฮ้ยนายสวดหนึ่ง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 
ขับรถไป เอ็มเค
โอเคงั้นเดี๋ยวออกไปรอพี่มินนะ
ฮะ
เอาเหรอ
ใช่งั้นเราออกออกไปรอพี่มินกัง
มินกัง <laughs> ชื่อเท่ว่ะ
ใช่เอาไปรอมินกังพี่มินกัง
ลิงกังกูเหรอ
กิงกังกุงกิลุกิลุงกิงกุงกิกัง อะไรสักอย่างอะ
อัดเสียงไว้เลยได้ป่ะ
ลิงกังกูลิงกูลิงวัชชาลิงกังกูลิงกังกู
อา เวอร์ชันแบงค์แล้วเอาเวอร์ชันนัทอีก
นิงกัง ตังกูนิงตังกูนิง
อะไรอะเพลงอะไรไม่
อ้าว
ตัง
เคยฟัง
ลิงกังกูไง
นะ เพลงเมื่อกี้เนี่ย
เพลงอะไร
เออไม่เคยฟังได้ไงนี่
เออนะพี่ยังเคยฟังเลยอ่ะ
ก็ไม่เคยฟัง โทษทีครับผมเกิดไม่ทัน
นายไม่เล่น TikTok ไง
เออ นายมันคนสมัยไหนเนี่ย ไม่เล่น TikTok
ไลน์เราก็เลิกเล่นแล้ว
ว่า
เฮ้ย
<chuckles>
ไป
จริงๆพี่ตั้งแต่ผมออกจากงานผมก็ไม่เคยเล่นไลน์อีกเลยเว้ย <chuckles> ผมก็ไม่ได้แตะไลน์เลยตอนนี้ไลน์ผมแบบว่าเหมือนป่าช้าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ป่าไม่ช้าได้ปะล่ะ
ป่าเร็วเหรอ
เพราะงั้น ใครติดต่อผมก็คือ Facebook อย่างเดียวครับ
ป่าเร็วคือ
แล้วก็ Discord
ป่าเร็วคืออย่าง
ป่าเร็ว
เออ
ป่าเร็วคือป่าไม่ช้าไง
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค ลิงกังกูลิง
<chuckles> กิงกังกุลิปิลิกุงลิงกุงลิกุง
นัดไลฟ์ป้านะปรับเสียงไปไว้
ไลฟ์ ใช่พี่ผมไลฟ์อยู่
ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปนี่กันแล้วเพื่อนตาลาเร็วตาลาล่า
เพลงอะไร เพลงอะไรช่วงนี้
หยุดนะมึงเชื่อกูไอ้แบงค์มึงอย่าไปฟังมาก เดี๋ยวก็ปวดหัวหรอก
เออไม่ชอบไปจำอะไรก็ไม่รู้
ชิมแปนซีนี่นาดานี่นี่
นิงตัง นิงตังกูนิงตังกู
เอายาวแล้วทีนี้
นิงตังกู
Marshmello คือใครวะ
มัดเมโล่
มัชเมลโล่ก็
ใน stream
ไง
มัชเมลโล่ไง
เอ่ออาอา
ไม่
อะไร
ลอน
ไม่ประเด็นคือใน stream ผมมีคนชื่อว่า Marshmello แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาคือใคร
อาเดเด เด เดเดเด เออโออีโอ อาเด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 
วันนี้ที่ add เพื่อนไปไม่รู้เหมือนกันว่าใคร เป็นร้อยมั้ง
โอ้
แบงค์
ว่าจะไหน
แบงค์ทำที่ไอ้นั่นเป็นไหม
เป็น
ไอ้ไอ้ไอ้ที่แบบว่าอันดับคนดูอ่ะ
โอ้ทำ
หรือไม่ก็
โอ้
ทำไม่เป็น
พี่ถ้ามันทำเป็นมันก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> ถ้า ต้องให้ต้องให้เพชรทำเพชรมันเก่ง
เออ สำหรับผมนะครับ
เจสซี่ ไม่เห็นบอกพี่เลยอ่ะ
ค่าจ้าง อันดับคนดูในไหน แอปไหน?
ในแอปดำสิฉันอยู่แอปดำนะ
ดำไม่รู้อะ
ก็คือจะไปแบบแอปดำแบบว่าเต็มตัวแล้วอะคือบ้านม่วงก็คือทิ้งเลยตอนเนี้ย
ดำหมดแล้ว
ไม่คือบ้านม่วงแม่งคือแบบว่ามีแต่คนดูที่อยู่แบบเขาเรียกว่าไงอะ
สวัสดีครับบังหูฟังเลยครับเสียงเท้าชัดดัง <laughs> โอ้โห เสียงเท้าชัดดังแน่นอนแฮมเมอร์ตัวนี้ได้เลย
คือแบบตอนนี้คือบ้านม่วง บ้าน
ไม่คือบ้านม่วงเขา
บ้านม่วงพี่วินนี่คือแบบ
คือบ้านม่วงจะดูแต่เดดบายอ่ะ บ้านม่วงไม่ยอมดู อาร์ อี พี โอ อ่ะ
บ้านม่วงดื้อเหรอ <chuckles>
ถ้าเดดบายนี่ก็คือยังมีพอมีคนอยู่บ้าง